มาแล้วครับยกที่3ครับ นี่ครับอุ้มไปเลยครับโอ้ดากี้ครับดากี้พาทัวร์ซะแล้ว
เล็กกว่านะครับแต่อาศัยความแข็งแรงนะครับเริ่มจะโชว์ให้เห็นเหมือนกันขยับเข้าไปเพชรเมืองชัยตั้งรับมีแข้งขวาดากี้นี่เปิดเกมตลอดนะครับโอ้โหตั้งแต่ยกแรกมาเลยนะครับดูจังหวะการจับการล็อกตีล็อกได้ตีได้แต่ว่ามันยังตีได้ไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ โอ้เป็นเพชรเมืองชัยนี่อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับคอยบิดคอยกระชากตีสู้ด้วยครับ
ช้าเสร็จแข้งนะครับช้าโดนเตะนะครับนี่ครับ ยอมให้เตะครับต่อยคืนวงใน ดากี้ เสียบไม้เสียบเข่าขวาครับ เพชรเมืองชัยก็รอโต้อยู่เหมือนกันนะครับวงในครับ
ดูว่าดากี้นี่เริ่มเดินเข้าไปนะครับเพชรเมืองชัยนี่วงในก็เริ่มมีขวางนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงสู้อ๋อดูนะครับใครจะยืนระยะได้ดีกว่าการตีไม่ได้นะครับโดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้ เอาขยับเข้าไป ยังเดินเหมือนเดิมครับ
เดินเข้าไปครับพยายามต่อยนำนะครับต่อยนำจับวงในแล้วขึ้นบนให้ได้ครับแต่ว่าเพชรเมืองชัยครับมีแข้งมีศอกคอยดักเอาไว้ครับแทงขวาดากี้ โอ้ เจอเพชรเมืองชัยเหน็บคืนไป2เข่าครับ
ยังเดินเหมือนเดิมนะครับไม่สนแล้วครับโอ้จะเดินช้านี่จะโดนแข้งขวาก่อน วงใน ต้นๆนั้นจับแข็งแรงนะครับแต่ว่ามาถึงตอนนี้นี่เมืองเพชรเมืองชัยนี่เขามีลูกขวางมาช่วยดูครับมาแก้แล้วก็เสียบได้แรงๆเหมือนกันทำให้ดากี้นั้นทำอะไรได้ไม่ถนัดบ้างแล้วนะครับแม้ว่าจะพยายามเดินเบียดเดินชนก็ตามครับ
โอ้พยายามแก้ลูก ขึ้นบนของดากี้เลยนะครับด้วยการขวางครับจังหวะนี้แลกแข้งครับ ถีบไว้ก่อนครับดากี้เอาตัวรอดไปได้เดินเข้าไปครับจิ้มลำตัว นี่ครับล็อกคออีกแล้วอีกคนนึงล็อกคออีกคนนึงก็พยายามขวางหน้าไว้ครับ เจอดากี้ล็อกคอกดคอไว้ครับตัวเองเริ่มจะมีลูกขวางหน้าครับ มาขวางเอาไว้แล้วยาวด้วยนะครับเพชรเมืองชัย
โอ้โหมาแล้วครับเดินเข้าไปนี่ออกแข้งซ้ายต่อยหมัดพอเข้าในนี่เพชรเมืองชัยมีลูกแทงแล้วก็คาเอาไว้ ดูว่าไม่ออกเยอะนะครับแต่เลือกออกครับเพชรเมืองชัย
เก๋าครับทั้งคู่ครับ วัดกันที่จังหวะความเก๋าความหนักความแรงครับดากี้สืบเข้าไปครับนี่ครับก้าวเข้ามาเสียบก้าวเข้ามางัดศอกไว้ก่อนเลยครับเพชรเมืองชัยขวางหน้าอีกแล้วขวางหน้าอีกแล้วครับ แทงมาตีคืนสิครับ
ดูว่าวงในก็ยังทำไม่ถนัดทั้งคู่แต่เพชรเมืองชัยนั้นได้เหลี่ยมได้ทรงเลยครับโดยเฉพาะลูกขวางดูว่าจะทำได้ดีนะครับโอ้ซ้าย ขยับเข้าไปเพชรเมืองชัยขยับหลอกไว้ก็เป็นชิ้นเป็นอันในช่วงพักยกนี่ทีมงานบอกให้พักออกนะครับต่อยท้องต่อยหน้าอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปปล้ำในแล้วครับ
อยู่นอกช้าก็โดนแข้งครับอยู่ในเป็นล็อกคอก็โดนขวางหน้าครับเดี๋ยวดูครับ ยกนี้จะแก้ยังไงครับดากี้ โจทย์ใหญ่แล้วครับเดินเข้าไปครับค่อยๆขยับ ดากี้ต่อยลำตัวนี่ไงเจอแข้งขวาโต้คืนครับ
ทีมงาน
ถีบหน้าเลยครับโอ้เพชรเมืองชัยครับเตะซ้ายดักเอาไว้ครับเจอหมัดขวาของดากี้ป้ายหน้าดากี้เสียบมาเพชรเมืองชัย ตั้งขึ้นไปเสียบเหมือนกันครับ
ทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับดากี้แต่ว่านักมวยเองก็พอต่อยได้ก็จะไปปล้ำในมาโดนลูกขวางก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนี่นะครับไปปล้ำกับเขาเองด้วยนะครับดากี้รู้ว่ารูปร่างนั้นเสียเปรียบอยู่แล้วโอ้โหเพชรเมืองชัยนี่เวลาปล้ำได้ก็แทงแล้วก็คาเอาไว้จะเป็นงานหนักของดากี้แล้วครับ
ช้าหรือเปล่าครับคิดช้าทำช้าหรือเปล่าเอาหมัดมาครับหน้าทีลำตัวทีเสียงเฮตามมาด้วยนะ เดินเข้าไปครับดากี้หมัดขวามาแล้วมาดิมาอีกสิมานี่ครับโอ้ ลำตัวและใบหน้าแทงเข่าขวาครับ เสียงเชียร์แรงขึ้นมานะครับฝั่งของดากี้มุมแดง
โอ้โหถ้าเดินเบียดตลอดนะครับต่อยท้องต่อยหน้าตามที่ทีมงานสั่งนี้ได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าเข้าไปปั้มอีกแล้วนะครับโอ้โหจะเข้าทางของเพชรเมืองชัยเลยนะครับถ้าเข้าไปปล้ำแบบนี้นะครับเพชรเมืองชัยนี่ล็อกแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้เอาเดินเบียดเข้าไป เดินลำตัวทิ่มลำตัวต่อยท้องต่อยหน้าเอาดูนะครับต่อยได้นะครับแล้วก็ไปปั้มอีกโอ้
โอ้แหม่ มาแบบ 1-2 หายจอมไปปั้มวงในนี่ดูว่าแหมไม่ต่อเนื่องแล้วครับหมัดได้เฮครับมาอีกแล้วครับ หมัดขวาทิ้งบอมไปที่กลางลำตัวครับแต่หมัดเดียวไม่แหมเอ้ย ไม่ค่อยถูกอกถูกใจผู้โดยสารแล้วครับแบบนี้ครับ
พอเข้าในนี่ก็จะโดนลูกขวางครับเอามาดูกันนะครับ เบียดเข้าไปจิ้มท้อง โอ้จะไปปล้ำในก็โดนลูกขวางอีกแล้วทำอะไรได้ไม่ถนัดถ้าต่อยท้องต่อยหน้านี่เรื่อยๆนะครับออกให้มันต่อเนื่องนี้ได้เรื่องเลยครับ
โอ้โดยเฉพาะลูกต่อยท้องของดากี้ครับ สร้างความหวาดเสียวให้ทีมงานของเพชรเมืองชัยมุมน้ำเงินเลยแหละครับแบบนี้นี่ครับมาอีกแล้วครับ จับยัดเข้าไปครับผีจับยัดเข้าไปครับ แล้วก็วงใน ไม่ค่อยน่าลุ้นน่ารักเท่าไหร่ครับแต่หมัดขวาลำตัวนี่แหละครับอย่างกระพริบตาอย่างเดียว
เพชรเมืองชัยนี่โดนลำตัวเข้าไปก็เริ่มจะหันมองพี่เลี้ยงเหมือนกันนะครับดูนะครับเอาจับ แล้วก็ตั้งเอาไว้ อยู่ที่ดากี้แล้วนะครับจะเดินต่อยท้องต่อยหน้าได้ต่อเนื่องหรือเปล่าได้เมื่อไหร่นี้ได้ลุ้นเลยนี่แหละครับเสียงเชียร์นะรออยู่เลยครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
นี่ครับหมัดมาอีกแล้วทีเด็ดเลยครับทีเด็ดเลยครับเสียบเข้าไปเสียบคืนครับพยายามสอดในไล่แขนไว้เอาศอกสับหมัดขวาต่อยครับเตะขวาคืนมา
เพชรเมืองชัยก็พยายามจะเดินเบียดถึงตัวปล้ำในแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เอาแต่ว่าจะตีได้หรือไม่ได้นะครับโอ้โห โดนล็อกเอาไว้ด้วย ดูแล้วนะครับสนุกแน่นะครับเวลาที่เหลือจากนี้นะครับอีก2 นาทีครึ่ง
อ้าวไปจับในไปจับในไปจับในแทงซ้ายครับ แล้วก็นี่ครับ
โอ้โห สถานการณ์จะพลิกผันอีกหรือเปล่านะครับยกนี้ เรียกว่าจับได้นี่หักล้มกลิ้งลงไปเลยนะครับเอามาดูเพชรเมืองชัยพยายามจะกดแขนเอาไว้ ดากี้ก็ รัดในก็จริงแต่ยังทำอะไรได้ไม่ชิ้นเป็นอันนะครับทีมงานก็บอกให้เดินเหมือนกันนะครับดากี้ เบียดเข้าไปดูนะครับไปปล้ำในเอาโอ้โหถ้าปล้ำในนี่มันจะเข้าทางเพชรเมืองชัยแล้วครับ โดนบิดล้มลงไปอีกครับ
โอ้เป็นตัวถอยไม่ดีครับเป็นตัวเดินถ้าไม่มีหมัดต่อยลำตัวนำก็ไม่ดีเหมือนกันครับดากี้ครับ ลำตัวมาหรือเปล่าต่อยไม่ต่อยต่อยลำตัวครับจับใน จับตีเอาแทงขวาครับโดนยกกำแพงละ
เอาละครับ
เอา แหมคู่นี้ยังไงครับเนี่ย
พลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับอยู่ที่เกมการชกนะครับการวางแผนการชกของทั้งคู่นี่นะครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดโอ้ยฟันศอกเพชรเมืองชัยก็ตีตี
<laughs>
วงในเอาโอ้โห มาถึงตอนนี้ก็ถือว่ายังเบียดกันจริงๆครับ
เดินครับเดินต่อครับดากี้สับเข้าไปครับ แทงครับมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนอะไรเท่าไหร่ครับเกมวงในครับ เดินต่อลุยต่อครับ หน้าหรือลำตัวดีครับหน้าดีกว่าเอาเลือกที่หน้าครับโดนตีเข่าคืน แล้วก็ล็อกพยายามบิดจะเทอีกทีนึงครับเกมของเพชรเมืองชัยครับ
มาโดนลูกล็อกนะครับลูกบิด เวลายังเหลือนะครับพยายามจะเบียดยังไม่สนแล้วครับชนอย่างเดียวต่อยท้องต่อยหน้าหายไปนะครับยกสุดท้ายเพชรเมืองชัยล็อกได้ล็อกติดแล้วก็แทงโอ้ดอกนี้สวยเลยครับเอาละครับสถานการณ์ถือว่ามาถึงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ
เอา แทงเข้าไป นี่แม่พอเข้าในโดนป้ายหน้าครับแกก็ยังจะเข้าไปครับ เอา
มาดูกันนะครับว่า
อีกหรือเปล่าครับไม่เอาละ
ออกให้เต้นด้วยความมั่นใจเหมือนกันนะครับดากี้ ไม่ทำแล้วละครับเพชรเมืองชัยนี่ก็ไม่ทำแล้วครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับโดยเฉพาะทีมงานของทั้งสองฝั่ง ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบสุดท้าย แล้วก็หันมาที่ดากี้นะครับโอ้โห ดากี้เสียตีโคราชนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมา